ดินมันก็คือแข็งปักบ่ได้ ปักบ่อยู่
มันคือความเชื่อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ พามาเบิง ห้าง ห้างขึ้นแม่งแม่งขี้นาบเนาะครับเนาะ หรือคนที่ผู้เพิ่นเอิ่นว่า
ห่างห่าง
เอาไปเฮ็ดขี้สูดดินเพียงครับ
ห่างที่บ่อยู่แล้วลูกขอขุดเอาเด้อค่ะ
นี่ครับ
แต่ว่าห่างที่ยังอยู่อยู่
เบิ่งอันอัน
ขอเอาแต่ห่วงมันเด้
อันเก่าก็จะเก็บเอาครับ
อ บ่ได้เอาเสียมมาเนาะ
บ่หักเอาบ่ค่อยๆหักก็ได้
บ่ได้ อัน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 ห่างมันว่า
นี่ครับ
อันห่าง
เก็บเอาเบิดครับงวดนี้สิบ่อัน บ่ขุด บ่ขุดทำลายบ้านเขาเจ้าเด้ครับขอเอาแต่ส่วน
ส่วนงอก
ส่วนที่เพิ่นขึ้นมาเทิงๆครับ
ส่วน
เห็นบ่ครับโตมันเพิ่นก็ก่อขึ้นใหม่ได้ ขอเอาแต่ส่วนจังซี่แหละครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดของดีครับ หาเฮ็ดยากเด้ครับขี้สูดดินเพียง ครูบาอาจารย์พ่อแม่เพิ่นพาเอิ้นครับขี้สูดดินเพียงเพิ่นว่า บางคนก็บ่เคยเห็นครับพี่น้องมันเป็นความเชื่อครับ ของแบบนี้มัน อันนั้นหักเอาแต่ส่วนที่มันอยู่ข้างบนอย่างซี่แหละครับ
กับ กับ กับห้างที่เพิ่นเฮ็ดห้างไว้ ว่า
อืมค่อยเก็บเอา
อันนี้แล้ว
โอ้ตรงนี้เอามางัดเอา
แม่นหนูว่าเอาเสียม
อืมเอานั่นนี่แหละครับสิดึงเอาซ้ำนี่ ที่เหลือเพิ่นก็สิก่อขึ้นมาเอง
ไอ้เด้อไอ้เลย
แม่นเอา
มันเอาบ่ได้
หาแนวแข็งๆจิ้มเอา
อืม
นี่ครับเห็นบ่พงนี่ นี่ เฮ็ดแตกโป๊ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ก่อขึ้นมาใหม่ได้ครับนี่ บางคนเขาเจ้าสิขุดเอาหอดข้างล่างครับ ของดีๆเลี้ยงสิอยู่ข้างล่างเดินเป็นห้างเขาเจ้าเนาะ ครูบาอาจารย์ผมเพิ่นก็เลยบอกว่า บ่ต้องไปขุดพังเฮือนเขาเจ้าเด้อเอาแค่
ห่างห่างห่าง
เอาแต่ซุ่มที่มันอยู่เทิงๆกับพ่อเพิ่นบอก
ห่างห่างได้อยู่
เฮาเฮาจังบ่ได้ไปเบียดเบียนเพิ่นนะ นี่ครับหมู่นี้ของเก่าเก็บไปเพิ่น บ่แม่นน้อยๆครับพี่น้อง
อันนี้น่าจะเป็นซุ่มปีกายหน่อยเนาะ
เมียนบ่ปีไก่กับบางช่วง หลายเดือนก่อนนี่นะนี่ครับ
อืม
เห็นบ่ครับ หมองง่าง่านี่แหละคือเบิ่งส่ง นี่หักลงพี่ครับพี่ เก็บเอาไปเบิดเลยครับพี่น้อง
เอายังไงเอาไง
เดี๋ยวผมพา นั่น พ่อนจะพึ่งเด้อ นี่ครับพี่น้อง ถึงสีหักเอา เมื่อวานนี่ ตอนผมมาเห็นนั่น บ่บ่มีส่วนบนเลยครับ จะมีหอดแค่นี้แหละ บางทีแค่มือเดียวครับหอดบ่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงสักพักนี่ ก่อขึ้นมาหอดพี่เลยเด้ เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นมาใหม่ครับ เพราะเฮาบ่ได้ขุดบ้านขุดหั่งเพิ่น มันสิอยู่น้ำน้ำโพนน้ำหยังครับบ้านพี่น้อง คันไผเห็นก็เก็บไปเด้อครับพี่น้อง ครูบาอาจารย์เพิ่นเอาไปเฮ็ด ผสมวัตถุมงคลผสมนวดผสมอหย่างนี้นะครับ เฮ็ดแนวให้คนเอาไปบูชาค้าขาย เฮ็ดแนวค้าขายครับ
หลายงานเลยคือกันสิบ่เป็นตะหลาย นี่เราคือบักหลายเลย
ไปเก็บซุ่มเทิง ตัวนี้ก็เก็บปล่อยจังซี่เลย เดี๋ยวเพิ่นก็สิบืดบืดบืดขึ้นมา
มันได้ได้อันนี้เพราะมันเป็นห่างๆแล้วเห็นบ่
อืม
บ่มีอันนั้นดอกเห็นบ่
บีบเอาดินทิ่มจ้ะ
เอาออกบ่ได้
มามันนี้ก็มาจุดธูปขอเอาขันหามาขอครับ
บ่ได้อ้าย บ่ออก
ใส่ไปรถสั่น
แล้วมันห่างโดนแล้วเนาะ เห็นบ่พี่
แต่ก่อนผมก็มีแต่พอผมเป็นคนหาผมก็บ่เคยหาเองเลย เห็นเห็นเองก็บ่เกิน อันหนึ่งสองอันครับ ตั้งวันนี้เป็นสีบครับพี่อ้อม
ไอ้
อ้อมไปฟังทั้งพี่ก็มีนะ
ไอ้บุ้ม
อืมครับตัวนั้นก็มี
ไอ้บุ้มนี่มากวนดอกสองอัน
อืม
ใส่
ปุ่นปุ่นขี้ดิน นั่นซื้อนะ
เดี๋ยวนี่ดิ
หืม
นี่ดิอันนี้เอาเลย
เออโอ้พี่ครับบ่เป็นหน่อยๆครับ
แล้วอันอันเก่าเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดพังลงอ่ะมันเนาะค่ะ
อืม
นี่หลอก
นั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวอยู่ซื้อตีนซ้ายตัวนั้น
เลือกกินแล้ว
อืมเก็บเอาหันก่อน
นี่นะ มึงอันเก่าเพิ่นเฮ็ด
โอ
หักลงละหักลงสองอันแล้วเฮ็ดใหม่อีก
้ อืมแบบยาวเลยครับ
อืม
ค่อยๆเก็บว่ามันสิบ่หลายปานใด
ละเฮ็ดหักลงเดี๋ยวก็เฮ็ดขึ้นมาใหม่อีกนี่นี่
แม่น
เฮ็ดหักลงเลยอย่างก็เฮ็ดขึ้นมาใหม่
อ่ะนี่
เออ
เปิดเปิดเอามี
เห็นบ่ ตัวจังซี่เพิ่นเพิ่นสิเอาไปล้างบ่เฮ้ยบ่มันคือมีแต่ขี้ดิน
ล้างล้างล้างเดี๋ยวเพิ่นไปเฮ็ดเอาดอก
อ่ะ อันที่ละโอ้ยหักลงหลาย โอ้
อืมอืม
โอ้
มันพอผอหนึ่งได้นี่มันกรอบ
โอ้สำนันแล้วเป็นเฮ็ดมาใหม่
อืม
เอา
มาสองคนครับมัน เมื่อวานเมื่อวานมา นี่ครับ มาดำหน้า เลยเห็น แต่ว่าง่วงนี่บ่บ่เห็นได้เมื่อวาน โอ้ พ่อน พุ่นพุ่นเบ้ากลางมันพ่อนเลย โอ้ยเบ้าแบบตื่นเลยเบิ่งเบิ่ง
นี่บ่
เมียนเมียนเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งผมพาไปเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ดินซ้อออก
ผมชอบออก
เออเออฝนซ้อดินออกว่าดินซ้อออกว่าสั่น เบ้าก็เบ้าบ่ถืออู้ เบิ่งผมพาไปครับ มายังมนหอนมองว่าสิพามาเบิ่งอยู่ครับพี่น้อง มาพอนี่ก่อน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้เกิดมาก็ครั้งแรกในชีวิตผมเลยนี่ ที่เห็นหลายปะนี่ มึงจีละพี่น้อง นั่งนั่ง
เป็นข้างนี้ด้วย ไอ้แม่นแม่นบ่นี่สเก็ตขาวๆนี่แม่นบ่
เมียน เมียนครับเมียน
อืม
นี่เนี่ยมาโดนเตือนผมว่าแม่นบ่มที่แรกว่าแม่นอีหยัง
ว่ามันหักไหม
อืมบ่เมียนเด้นี่เมียนเบิดเลยเด้นี่ครับเมียนหั่งตัว ตัว
ห้างคืออยู่ใต้ดินแม่นบ่อ้าย
ตัวที่มันอยู่ใต้ดินนี่ครับ
โอ
ตัวที่พวกเฮาบ่ก้ลนเอาซุ่มอยู่อยู่เทิงๆที่บ่กลนเอานี่เลย อ่ะ บางทีเป็นก้อนเป็นก้อนเลยพี่น้อง
อืม โอ้อันนี้ห้างห่างอ๋ออยู่ใต้ดินก็จะเป็นแบบนี้เลย
เมียนนี่ นี่นี่อยู่ใต้ดินที่ว่าบ่กลนนี่เป็นแนวนี้เลยครับเห็นบ่บ่แม่นนิดหน่อยเด้ โอ้
อีเดี๋ยวมันแตกออกเบิดเลย เสียดาย
โหเอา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 ถุงมาใส่แยก
อ๋อ
เอาไปเคลียร์ มันมีถุงอีกอยู่บ่แม่นบ่เฮาเอามา
โอ้เป็นแบบใหม่
อืมแบบพี่เมียนเบิดเด้นี่
แล้วมัน
โอ้ยบ่แม่น บ่นมาแบบฟุแบบอันนั้นเด้ครับ
ไอ้ไอ้ละ
แม่นแม่นนี่อันนี้แล้วก็เห็นว่า มานี่บ่แม่น พวกผมมาแบบนั้นเด้ มีแนวดลจิตดลใจมาดำหน้าซอยเพิ่นอยู่เด้มื้อวาน
นั่งอยู่ข้างทางก็เห็นเนาะ เป็นนั่งมุมใหม่กัน
ครูบาอาจารย์เด้ครับเบิ่งหั่น เว้าบ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับพี่น้อง เรื่องนี้ โอ้โห
หน้าซอยเพิ่นได้จนเที่ยงเนาะจังมาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมถามเอาอันถุงอีกอันใหม่ก็พ่อนก่อนครับ นี่พี่น้องพอแล้ว นี่แหละสิ่งที่อยู่ข้างล่างที่ว่าขั้นเป็นขุดในสิได้ตัวนี้แหละครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ ผมดึงมัน ผมใส่มีดขุด ถามจริงอยู่เลิกได้ครับนี่สมมติวัดจากนี่ขึ้นมาอันบ่ พี่ พื้นดินอยู่เทิงนี่ เขาไม่ได้ขุดโอ้ขุดลงแบบเลยครับซุ่มที่ <laughs> ที่ผ่านมากันเห็นบ่ครับ โชคดีอีหลีครับมื้อนี้ที่มาพ้อตัวนี้ นี่เลย พ้อข้างล่างแบบที่ห่างๆที่มันบ่มีแม่มันอยู่แล้วแสดงว่าเพิ่นสิให้เฮาแล้วล่ะครับพี่น้อง เบิ่งทีละ ผมดมเบิ่งแบบหอม หอมคือ หอมคือขี้ย่างคือหยังนี่ครับ
เขาบอกว่ามันว่าถึงเขาไปจุดไฟกันว่ะ
แม่น
อ่ะ มันไม่ถึงมาเนาะ
โอ้ว่ามันสิเอาง่ายๆยังบ่ทันแล้วนั่งไปเอาทั้งผุนเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
ซุ่มที่เห็นอยู่ทั้งผุนเอาเบิดแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ยังแต่นี่ละสนะโอ้โอเคโอเค
เขาก็ต้องห่วงคนเด้
อืม โอ้บางทีละผงนี่แบบไงครับพี่น้อง รอรอพ่อนไปเอาเสียมอยู่พี่น้อง ผมบ่อยากงัดอีกเดี๋ยวมันแตก จะมาซักเอาดีนะ มองนี่ก็บ่ได้ขุดเอาอยู่ อืมตอนนี้ได้สองถุงแล้ว นี่แหละพี่น้องผลงานมัน พ่อแล้วเหมือนพ่อบ่เอาแล้วมาพ่อ พ่อเงาแล้วครับนี่แหละตัวที่ผมงัดออกจากซื่อนี่ว่างหัน งัดออกมาพ่อตัวนี้ เถอะนะ นี่เห็นบ่ครับ นี่ตัวนี้ตัว ตัวนี้ตัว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 ที่อยู่เทิงนี่ครับ นี่ครับ
ถึงหน่อยผมเฮ็ดจนเป็นหินเป็นห้างได้เนาะ
เป็นมาใส่พ่นปวกอยู่นี่ได้สองถุง สองถุง
บ่ <laughs>
พ่อใหญ่เพิ่นเอางัวมาลาม ผมมาเอางัวเขาคอเพิ่นเลยทำ นี่แหละครับมันผลงาน ของหายากครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณรับชม ถุงนี้จะเป็นถุง ง่วงตัวเทิงขึ้นมาจากดินเนาะครับ ตัวนี้เป็นห้างห่างเก่า มีตัวเล็กๆน้อยๆครับบขุดเพิ่นลงไปต่อแล้วเนี่ยเนาะบขุดแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ของดีหายากครับ คนบ่หูก็จะโบจักไปเลย ใส่ตัวนี้มาเบิ่งใกล้ๆดู อันนี้คือโต๊ะเบานะครับ ใช้มันก็ไปอยู่ห้างใหม่